โอ้ยภาคิณทำอะไรครับเมื่อกี้ ภาคิณอึ ภาคิณอึเหรอลูก ครับใส่รองเท้าก่อน น้องภาคิณ โอ้ย3 วันแล้วลูกวันนี้3 หรือ 4 วันวะ3 วันแล้วนะครับ โอ้โห เปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
ชุดใหม่ใส่ได้ไม่ถึง10 นาทีกี้เอ่ย กี้เอ่ย
สงสัยไม่ชอบสีนี้เนาะ โอ้ย หัวถึกโชว์หัวถึก หนาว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 แล้ว หนาวแล้วหนาวแล้ว <laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย หาวหาว ภาคิณหาวแล้ว โอ้ยแข็งแกร่งมากลูก ยกตีนได้ด้วย แข็งแกร่งจริง อุ้ยมันจะบอกมันหนาวแล้วว่ะ เฮ้ยดีดูน่องกล้ามขาเป็นมัดเลย โอ้ย มีซิกแพคด้วยนี่ ไหนดูข้างนี้โอ้ยดังไม่ค่อยโด่งเลย
หนาวอ่ะ
โอ้โห มะนาวมะนาว โอ้โห ปูขาด้วยปูขาด้วย เยี่ยม โอ้ยเขินเขินกล้องเขินกล้อง นี่ดูหน้าดูตาหน่อย ไหนเอาเขินกล้อง เขินไอ้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ภาคิณ3 วัน เป็นบ่าวแล้วเป็นบ่าวแล้วภาคิณ เขินเขินเขินอ่ะแตะมือหน่อยแตะมือหน่อย ชนมือหน่อย ชนมือหน่อยลูก ชนมือหน่อย เอ้ยชนมือเป็นลูกผู้ชายต้องชนมือกันลูก ชนอีกรอบหนึ่ง เจ้ ย เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน อุ้ยใส่ชุดสีเขียว แม่ช่างเลือกซะด้วยเกิดวันอาทิตย์ต้องสีเขียวนะครับ สีมงคลเลยลูก
มันหมวกสีน้ำเงิน
โอ้แต่ว่าติดที่หมวกเนาะหมวกสีน้ำเงิน นี่เป็น
ใส่หมวกไลออนก่อน
โตแล้วเขาเป็นบ่าวแล้ว ใส่ชุดสีเขียวซะด้วยน้องพาคิน
เสื้อลายครับเสื้อลายครับ
นักเลงนักเลงหมู่หกครับ นักเลงหมู่ที่หก หน้าเหลืองนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวนะอีก 2-3 วันน่าจะดีแล้ว ทำหน้าหล่อเดี๋ยวลูก ยกไม้ยกมือ ชูมือหน่อย ชูมือหน่อย ชูมือ your hand ชูมือ your hand ชูมือแต่ชูเท้าแล้วเอาแล้วนักเลงแล้ว บอกให้ชูมือชูเท้าแล้ว เป็นแนวนักเลงออกนักเลงกับพ่อแล้ว ตัวแค่นี้ เล่นบทนักเลงแล้วโอ้โหตัวมาโดนลูกซ้อมแล้วนะบอกชูมือ ชูเท้าแล้ว อ๋อ ชูไม่หยุดด้วยชูไม่หยุดด้วยเท้าเนี่ย บอกชูมือ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย มาละขยับขยับมาละมือ แต่ยังไม่หยุดชูเท้าเลย โอ้โหดูเท้า โอ้โห วันวันพันกว่าชุด อุ้ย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 
เย็บไปก่อน
อุ้ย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 จะกินผ้าละ เปลี่ยนถุงมือด้วยไหนดูมือหน่อยโอ้โหดูมือ เฮ้ยใครมาทำร้ายน้องภาคิณนี่ ดูสิมือโดนจอบแล้วเนี่ย ดูภาคิณทำหน้างอนแล้วเนี่ย
มองด้วยหางตา
ไปข้าง น้องจ๋า ไว้พี่ขอมือหน่อย
จับมือแน่นมาก แล้วก็ลุก
จับมือด้วย ดูพี่ดูพี่ ดูพี่ รักน้องหรือเปล่านะวาลิน
นะน้องจะจับมือพี่ละ
น้องกับพี่จับมือกัน
มาแล้ว
น้องกับพี่จับมือกันโอ้ยจับมือกัน โอ้โหพี่สาวกับน้องชาย
มันจะขน
ใส่ถุงมือกันลูก โอ้โหพี่สาวกับน้องชายจับมือกัน เอาแล้วร้องแล้วร้องแล้วสงสัยรำคาญ โอ้โห มาเปิดหัวนี้ไงเนี่ย เขินมาเลย
ต้องเอาน้ำมาแล้ว
อะไรนะ
ต้องเอาน้ำให้น้องแล้ว
น้ำให้น้อง
เอาน้ำให้น้องไปด้วย
เหมือนเป็ดเลยเนี่ย
พ่อมันอยู่ไหน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับโอ้ ยิ้มหน่อยครับ โอ้ยทำหน้าทำหน้า
เดี๋ยวไม่ถึงไหนละขอถุงมือละ
นักเลงจริงๆ บายสวัสดีครับสวัสดีครับ คิวคิว นี่ แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้นหน่อย <laughs> โอเคนะครับ ไม่อยากเจ็บขาจะยิ้มให้พี่นะครับ